หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว
Hey,
เออ
you're that bullshit priest's guy, aren't you?
โอ้โห กูหนีมาเจออะไรเน
<sighs> His witness or whatever.
ี่ ย
You must be
มึงเป็นใคร
exhausted. No, let's take a break, huh, buddy?
นาย ใช่คนของไอ้นักบุญนั่นไหม
The old two martini lunch.
เป็นพยานงั้นเหรอ
Hmm? Have a little confab,
อืม นายคงเหนื่อยมากสินะ มา พักกันเถอะ
blah, blah.
กูตามกูยังกูอยากพักกับมึงไหม
Heavier than you look. A little cardio and drill.
โอ้ ตัวหนัก เหลือเกินนะมึงเนี่ย โอ้ยไม่
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
อย่าทำ อะไร มันมัดผมไว้แล้ว เอ้ยแล้วลากผมไปไหนอะไม่เอา ไอ้นี่หรือเปล่าวะ ไอ้หมอเวอร์นิกหรือเปล่าวะ โอ้ยมันมันซวยอย่างนี้ทำไมมันซวยอย่างนี้ครับ เอาแล้ว เราต้องศึกษาเส้นทางก่อนนะ ครับ
You know, I love the mountain air up here at night.
เอ้ย เอ้ยนั่นมัน ทางออกเหรอ
You, you wanna head out and take a stroll?
ใช่กูอยากออก
<laughs> Go ahead, I'll wait here.
โกเฮด
Go on, run for it.
โอ้ยมีท้ายกูไปด้วยนะ มึงปล่อยกูดิ กูเดี๋ยว รีบวิ่งเลยเนี่ย
I'm in no hurry. No? All right.
โอ้ยมึงกวน ตีน
Nose to the grindstone, I like that.
<laughs> มึงมัดกูอยู่อย่างนี้กูจะไปได้ยังไง
Okay, then.
กูอยากบอกมึงว่ากูอยากไปใจจะขาด
This way.
กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ อือหือโอ้โห มึงเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย ยังพูดภาษาคนได้ครับ ตูดนี่แบบว่าตูดแห้งหมดแล้ว ถ้าเป็นด็อกเตอร์จริงนี่ แล้วตามที่มันบอกว่าตายไปตั้งแต่ก่อนมาทำงานนี่ ถ้าสภาพเป็นงี้กูก็ไม่ ไม่แปลกใจแหละครับ โอ้โหทำไมมีรอยเลือด มึงเคยพาใครมาที่นี่ มึงเคยพาใครมาที่นี่ คิวมี หืม คนไข้มึงเยอะดีนะ คนไข้มึงเยอะดีนะ
You weren't putting that tongue to any use anyway.
โอ้โห รอยเลือดบานเลยครับ เฮ้ยนั่นมัน
Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
ใครวะ พากูไปไหน ทำไมแถวนี้รอยเลือดมันเยอะ มึงพาใครที่เลือดไหลมาณจุดจุดนี้หรือเปล่า
Here we are, then.
โอ้ย เรามาถึงแล้ว
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
ขอบคุณที่มาที่นี่นะ เออ ไม่ต้อง ไม่เป็นไร
It'll just be a second to wash up and, uh,
ไม่ เป็นไรกูเต็มใจอยู่แล้ว เอาเต็มที่ เฮ้ย เอากล้องกูไปไหน
home movies.
home movie เหรอ โอ
And it'll give us a chance to talk.
้ โอ้โห ตั้งกล้อง ตั้งกล้องด้วย ตูดมึงนี่เป็นตูดเลยนะ เฮ้ย มึงจะทำอะไรกับกู มึงก็ทำ เอาขยับ เอาวิ่งเร็ว หนีได้ปะ เนี่ย
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
ทำอะไรกับกู ก็ได้แต่ว่าอย่า ทำอย่าทำ กล้องกู
I, I know,
รู้ไหมฉันแค่ กังวลว่า
I hope you haven't been letting him confuse you with all his
นายใช้เวลาเท่าไหร่อยู่กับ หลวง พ่อมาตินน่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย เอ้ย
holier-than-thou Bible thumping.
เฮ้ย จะทำอะไร
Uh,
มีด
No offense to the man, but they sometimes work.
จะทำอะไร กู อย่าโอ๊ย
They might just
กูไม่มองกูไม่
be a little bit crazy.
มอง โอ๊ยอย่าตัดหัวกูขอร้องหัวนี่กูให้แค่คริสคนเดียว
It's understandable. I mean, people get scared. There's like the turn to God or something else.
โอ้ย มึงจะทำอะไรมึงจะ
And God died with the gold standard.
เลือก มีดเฮ้ย
We're on to a more
โอ้ยมันเอา
concrete faith now.
มันเอาปังตอ มาอย่า
You have to rob
โอ้ยแม่งใบแม่งเลื่อยเป็นสะเก็ดสะเก็ดด้วยครับ
Paul to pay Peter. There's no other way.
โอ้ยแม่ง เงา
Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
ไอหมอ โอ้ยท้องไปโดนอะไร มาวะ
Well, money becomes a matter of faith.
อ๋อไม่ใช่เป็นผ้ากันเปื้อนอ้าว
And that's what I'm here for.
มึงฉี่ เหรอ ไม่ใช่ฉี่แล้วมึงเอาโอ้โหกันไกรดิ
Make you
กันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบอ๋อ
believe. You paying attention?
ทำอะไรวะโอ้ยตบหน้ากูอีก
Don't pass out on me.
ทำอะไรโอ้โหนิ้ว
There's still
นิ้วอย่าตัดกู
for you to absorb.
อ้า อ้า อุ้ยเลือด
There. Better now, right?
อุ้ย shit
You understand what we achieved here?
oh shit
We made the consumer means of production.
oh my god
This thing is gonna sell itself.
ไปไหนแล้ว โอ้โห นิ้วชี้กับ นิ้วนางข้างซ้ายแล้วกูแต่งงานไม่ได้อีกแล้วเหรอเอาเอาขยับอ่ะ ขยับ อ๋อหลุดโอเค หลุดได้ยังไงวะโอ้ยพอไม่มีพอไม่มีนิ้วนี่แม่งหลุดเลยนะ โอ้ยระดับโอ้โหอ้วก อือ อ่า อ่ากล้องกล้อง กล้อง เอ้ย เฮ้ย โอ้โหดูนิ้ว แม่งเอ้ย มึงทำอะไรกับกูเนี่ยฮะ กูจะเอาไปเป็นหลักฐานอย่าให้กูออกไปได้นะมึง กูจะฆ่ามึงทั้งแก๊งกูจะฆ่ามึงทั้งแก๊งเลย อย่าให้กูออกไปได้กูโดนตัดนิ้วแล้วกูยังใจดีเปิดประตูให้มึงเนี่ย มึงไม่เห็นว่ากูเป็นคนดีแค่ไหนฮะ เฮ้ย กูแจ ฉันไม่ใช่คนไข้ฉันเป็นผู้บริหารเหมือนกับเขาเหมือนกับเทรเกอร์ เทรเกอร์ไหนวะ เทรเกอร์ไหนวะแต่ว่าเขาได้รับการบำบัดเขายังมีชีวิตอยู่ เต็มไปด้วยฝันร้ายของเวอร์นิก ฝันร้ายของเวอร์นิกเหรอ It worked too well มันมันทำงานได้ดีมากไม่มีใครควบคุมมันได้ นายก็ควบคุมมันไม่ได้ ไม่มีใครเลย โอ้โหมันโดนอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครมาวะใครมาวะ ชิบหายอืม อ๋อไอเทเกอร์ที่เราอ่านเจอที่มัน ที่มันทำงานไอเนี่ยอะไรวะตัดไขมันปะวะมึงนี่เอง
I see what's happening.
มึงโดนคุณใส่ใช่ไหมปลุกโดย ฝันร้ายของเวอร์นิกน่าจะ
You're bored.
เป็นอย่างนั้นนะฮะ
You want a little attention. Perfectly understandable.
โอ้โห I see what happened here
I'm here for you. I'll give you
นายเบื่อมากใช่ไหม
very special attention.
โอเค เออโอ้โหโอ้ย แล้วกูจะออกไปยังไงเนี่ย หมอ ช่วยแนะนำแนวทางให้ที เอาแม่งไปแล้วเว้ย มีโน้ตด้วยอ่านก่อนครับ ด็อกเตอร์ริก นี่ไงเล่า ริกเทรเกอร์ ริกเทรเกอร์ตัดนิ้วฉันออกไป ทรมานแล้วก็ตัดชิ้นส่วนของคนไข้ ฉันดูเขาฆ่าคนคนหนึ่งแต่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้เลย ประโยคที่คุยกันเหมือนคุยเรื่องธุรกิจสีขาว อะไรวะ Business School เอ่อฉันเดิมพันด้วยนิ้วของฉันได้เลยว่าเขาเป็นความอับอายของเมอร์กอฟ ก่อนที่อะไรก็ตามที่นี่จะเปลี่ยนเขา ฉันต้องการออกจากที่นี่ ฉันต้องการนิ้วฉันคืน ฉันต้องการเห็นเทเกอร์ตาย มึง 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 กูแค้นมึงแล้ว กูแค้นมึงแล้ว จังหวะนี้กูแค้นมึงมากเลย มึงบังอาจมาก ตัดนิ้วกู โอ้โห แม่งทิ่ม ทิ่มซะแบบว่า เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ
You're gonna walk on me?
อย่านะ อย่านะอย่านะ
If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a quitter!
ใครเขาบ่นอะไรวะ
Come on!
ใครเขาบ่นอะไรวะ ไม่มีอะไร อย่านะ เฮ้ย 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไอหมอ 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 แอบก่อน แอบก่อน อุ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมีช่อง ตรงนั้นมีช่อง ออกไปไงวะ อย่านะหมอนะ หมอนะ หมอ ใจเย็นนะหมอ ลิฟต์ ลิฟต์ออกไปได้วะ โอ้โหนิสคี กูขึ้นตรงนี้ก่อนละ ขึ้น โหเลือด จิบหายแล้วมึง อย่านะ อย่านะ อันนี้ห้องอะไรวะ กูลงไปกูจะโดนแดกไหมเนี่ย นั่น นี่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  เจอตู้ เปิดได้ปะ อย่านะหมอนะ หมอ หมอ กูมาดีนะหมอ เอานี่มัน นี่นี่ว่า โอเค ปิดไว้ก่อน พอเราได้คีย์แล้วเรารีบจำมาตรงนี้เลยนะฮะ โอ้โห แบตเตอรี่แม่ง ใกล้หมดแล้วอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตรงนี้ไม่มีแบตด้วย มืดๆอย่างนี้หมอมันจะเห็นนะวะ ไม่แน่ใจนะครับ ขวามือ ขวามือ โอเค ไปตรงนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงเรา เฮ้ย ไอหมอ ไอหมอ ไอหมอ
What are you trying to do?
ไอหมอ อย่านะ ตรงนี้มืด ตรงนี้มืด มึงไม่เห็นกูหรอก ใช่ไหม มึงจำผิด จำไม่ผิดแล้ว เรื่องนี้มันจำไม่ผิดแล้ว เราหลบหลังเตียงก่อนครับ หลบหลังเตียงเลยฮะ นี่แม่งมาจริงด้วย อย่านะ อย่านะ หมอขอร้อง หมอ หมอ เอ้ย หมอแม่งไม่รู้เรื่อง หมอเรียนจบหมอมาไงเนี่ย อี คิว มึงเท่าไหร่ อี คิว เท่าไหร่ ดีแล้วมันไม่เห็นเราก็ดีแล้ว เป็นเรื่องที่ดีครับ โอ้ย นิ้ว นิ้วก็เจ็บครับ สภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เป็นอะไรวะ มันไปนู่นแล้วเว้ย เฮ้ย ทำไมมึงยังเดินกลับมา มึงเลี้ยวขวาไปเลยนะ ทำไมมึงไม่เลี้ยวเรา ไอ้หมอ ทำไมทำกับกูอย่างนี้ หรือว่าเรามาทางนี้ไม่ได้วะ นั่น จิบหายแล้ว ต้องไปอ้อม ท่อหรือเปล่า โอ้ยแม่ง แล้วแม่งก็ไม่มาตรงนี้ด้วยนะ หมอครับ หมอครับ หมอใจเย็นนะครับ หมอเดินไปเลยนะ หมอเดินไปเลยนะ อย่าหยุดนะหมอนะ โอเค หมอ หมอทำได้ดีมาก ตรงนี้หรือเปล่าครับ ต้องหาคีย์การ์ด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่หายากมากเบย โคตรเกลียดเลย หมออย่านะหมอ หมอ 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 เปิดไปกูจะเจออะไรหรือเปล่าวะ โอ้โหย คนไข้ส้นตีนอะไรอย่างเยอะเลย อย่านะ เฮ้ย หมออยู่วะ หมอ ทำไมเหมือนได้ยินเสียงกรรไกรแถวนี้วะ หมอครับ หมอใจเย็นนะฮะ ผมต้องการคีย์การ์ดครับ เฮ้ย เฮ้ย หมอ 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 หมอแม่งมาตรงนี้อ่ะ อย่า อยู่วะ อยู่วะ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ยังอยู่วะ ไม่อยู่แล้วครับ มีแบตเตอรี่เปล่า ต้องการแบตเตอรี่มากเลยตอนนี้ครับ ไม่ไหวแล้วครับ หมอจ๋า เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เห็นได้ไงวะ วู้ฮู้ หมอไม่ได้แดกผม หมอไม่ได้แดกผมบอกตรง บอกตรงเลย บอกตรง โอเค ไหน ไหนหมอ หมอ เสียงกรรไกรแม่งอยู่ไหนวะ หมออย่านะหมอนะ เฮ้ย กรรไกรแม่งเหมือนอยู่ข้างหลังเลยอะ มึงแกรบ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 มันเลยนะ ประตู เฮ้ย ตะโกนหาพี่เหรอ อย่า เอ้ย ไม่เห็นหรอกหมอ หมอไม่มีทางเห็น หมอ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บัดดี้พี่ไงเออ ไอหมอ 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 ไอหมออย่าตามไอหมอปิดประตู ไปเลยนะไปนู่นเลยนะ ไปเลยนะ เฮ้ย ไอ หมอกวนตีนเหรออ่ะอ่ะมามาอ่าไม่ โอเค โอเคกูโอเคกับมึงละกูโอเคละอ่า หากูเจอนะ เงียบเงียบดิวะ เงียบเงียบดิวะเอ้ยแม่งอ้อมแม่งหลังแล้ว เฮ้ยเงียบแล้วเว้ย ค่อยๆเดินนะหมอนะ ค่อยๆเดินนะ ดีนะแม่งที่นี่แม่งไม่มืดหมด มืดหมดนี่ไฟ <laughs> อินฟราเรดแม่งหมดไปนานเลย เป็นไรวะ เหมือนเสียงมันอยู่ข้างหลังเราอะ ออกไปแม่งโดนแน่นอนเลยครับ ฉะนั้นเราอย่าเพิ่งออกดูดูมือดูมือครับ
Nobody likes a quitter.
นั่นนั่นนั่นไงหมอไอหมอ เมื่อกี้นี้เราเจอประตูนะครับซึ่งต้อง เข็นตู้ออกไป <coughs> เราต้องไปณจุดนั้นให้ได้ครับ นะครับเป็นสิ่งที่ เราต้องทำนะครับ โอเค หมอพอนะหมอพอนะ พอลิก มึงอย่าตะโกนอีกนะ ตะโกนกูด่าเลยนะ กูด่าเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะหมออย่านะหมอ หมอหมอใจเย็นหมออุ้ยไอ้สัสหมอไอ้หมอ ไอ้หมอมึงเอาอีกแล้วนะเออมึงเดินกลับไปเดินกลับไป เดินกลับไปโอเค โอเคมากเลยนะจุดนี้ ไปนะไปนะ ไปนะ อย่านะหมอนะอย่านะหมอนะกูดันแล้วนะเฮ้ยดันแล้วมันได้ยินวะ อย่าเห็นกูนะหมอหมอไปนู่นแล้วเว้ยหมอไปนู่นแล้วเว้ย เฮ้ยเห็นได้ไงวะหมอหมอใจเย็นหมอหมอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าร้องอย่าร้องบอกว่าอย่าร้องไงอย่าร้อง เปิดไม่ได้ชิบหายแล้ว หมอแม่งมาหมอแม่งมาชัวร์ หมอมาชัวร์เปิดไม่ได้อีกโถ่เอ้ยอย่านะหมอปิดประตูก่อน เฮ้ยมีล็อกเกอร์มีล็อกเกอร์ให้และแอบแอบก่อนเลยโอเค นั่นแม่งพังเข้ามาเออ เออพังเข้ามาเข้ามาเข้ามา I need to be working หมออย่านะ หมอ นั่นแม่งเปิดตู้ข้างๆเอาแม่งเข้าห้องน้ำ เยี่ยวเหรอปวดเยี่ยวเหรอ ปวดเยี่ยวใช่ไหม เฮ้ยแม่งเยี่ยวอยู่ครับท่านผู้ชมครับ เราแอบถ่ายนะฮะ ไปนะ ไปเลยนะ โอ้ยประสาทเริ่มจะแดกแล้วครับจังหวะนี้ครับไปยังวะ จะออกแล้วนะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยแม่งยังแดกแม่งยัง แม่งยังเยี่ยวอยู่เลยเมื่อกี้ มึงเยี่ยวอะไรหลายๆตู้วะ อย่านะอย่านะไปยังไปยัง ไปยัง มึงใส่รองเท้าหน่อยก็ดีนะกูได้ได้ยินเสียงมึงเดินมึงอยู่อย่างนี้นี่กูไม่รู้เลยนะเนี่ยโอเค โอเคแหลมอยู่ <coughs> คีย์การ์ดมันอยู่ไหนวะ อยากได้ ไอ้หมอ หมอไม่ได้แดกผมหรอกผมบอกตรงบอกตรงโอ้โหนี่มันไม่ใช่เล่นหมออย่าทิมเออหมอแม่งทิมกูแล้วหมอใจเย็นหมอใจเย็น ใจเย็นนะหมอนะหมอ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 เข้าห้องนี้เลยหมอหมอหมอ แอบ เฮ้ยแม่งเห็นนี่หว่า ไอ้หมอเออเอออ่า อ่า หมอครับ หมอครับตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับอืม อ้าวมึงไปเอ้ยตรงนี้มัน มันเหมือนห้องเดิมเลยว่ะ ห้องเดิมหรือเปล่าวะ แอบตรงนี้แล้วกันอ่า อย่าดังอย่าร้องดังอย่าร้องดัง ไปยัง โอเคนะ โอเคนะ มึงอย่าร้องนะพวกมึงอะ ไม่ดีเลยนะ เนี่ยมันห้องเดิมที่เรา เคยมาแอบนี่หว่า แล้วเราก็เข้าไปใน ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไง พยายามอย่าวิ่งดีกว่า วิ่งแล้วเป็นเรื่องมึงอย่านะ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  ห้องนี้ห้องล็อกเกอร์ที่เราเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว อยู่บนนี้นี่เองครับ แหมเมื่อกี้มาก็ไม่เห็นให้ตายเถอะไป โอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ <sighs> เริ่มหายใจ <laughs> เริ่มถอนหายใจเป็นจังหวะแล้วครับ โอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ลงไปคงไม่โดนแดกนะ โอเคครับ โอ้โหมันลงอะไรตรงนี้วะ ปิดประตูก่อน ฮึบ นี่มันห้องแอบชั้นดีเลยนี่หว่า เฮ้ยแฟ้ม แฟ้มโอเค เช จากเดวิดอานาเพอร์นานี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่มาขอกำหนดการใหม่หลังจากสองเดือนที่ไม่มีคำตอบเลยฉันไม่ต้องการทำงานที่ Mount Massive อีกแล้วฉันอยากจะจัดระเบียบชีวิตผู้ใหญ่ของฉันแต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์ที่แบบคงเส้นคงวาและฉันก็ยังสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนไข้ที่อาจจะโดนทำร้ายโดนทารุณกรรมฉันแอบไปเห็นคนไข้สองคนถูกถูกพาตัวไปที่ชั้นใต้ดินแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยถ้าฉันไม่ได้รับคำตอบจากอีเมลนี้ฉันจะถูกบังคับให้ลาออกแล้วก็น่าจะเป็นการพิจารณาที่ดีแล้วขอบคุณที่เสียเวลาอ่านเดวิดอนาเพอร์นา <sighs> หมอจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ทำไมหมอมันเหมือนมันรู้ว่าเราไปไหนเลยวะ เอ๊หมอมันขี้โกงวะเนี่ย แถวนี้ แถวนี้ไม่มีประตูใช่ไหม โอเคครับ ตรงนู้นโอเคแสดงว่าเราต้องเข้าประตูไหลประตูใหญ่ ตรงนี้ก็เปิดปิดไม่ได้ตรงนี้แล้วกันครับฮึบโอเค เปิดไว้ประตูหนึ่งเพื่อเป็นสักขีพยาน ว่าเรามาถึงแล้ว หมอจะได้อุ๊ยนั่นไงการ์ด key key เจอ key แล้ว เก็บ key ก่อนโอเค เฮ้ยเฮ้ยไอหมอไอหมอโอ้ยไอหมอเอ้ยไอหมอเอ้ยกูไปแล้วขึ้นยังไงอะทีเนี้ยหลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน หลบโอเค อย่านะอย่านะอย่านะ ทำไมเอ้ยปุ่มค้างชิบหายแล้วโอเคหายแล้วเว้ย อย่านะหมอนะ เฮ้ยแล้วเราจะกลับทางไหนอะ ทางเดิมแม่ง ไม่ได้เราปีนมาทางเนี้ย ขึ้นได้วะไม่ได้เฮ้ยไอหมอไอหมอไอหมอขอละขอโอ้เชื่ออ่าโอ้ my god oh my god oh shit oh shit oh shit ปิดประตูแล้ว shit shit ปิดประตูอัดหน้าปิดประตูอัดหน้าทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้เข้าตรงนี้นี่ไงทางที่แม่งออกมาเราก็เข้าไปทางที่แม่งเข้ามาซะเลยครับลิฟต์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 ทางนี้นี่หว่าลิฟต์ลิฟต์ทางนี้ลิฟต์ทางนี้ลิฟต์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 นี่ไงนี่ไงไม่ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้เราหลบตรงนี้ก่อน นี่ไม่รู้หรอกตรงเนี้ยไม่รู้หรอกเป็นจุดยุทธศาสตร์นะฮะ หลบมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นี่หว่าใช่เหรอวะ เปิดประตูนั่นไปปุ๊บ เจอไอ้นี่เลยนี่หว่า ลิฟต์อยู่หลังประตูนั่นนะครับ เฮ้ย ลูกนี้แม่งน่าจะเข้าไปเลยจะมาเสี่ยงกับหมออีกรอบเนี่ย หมออย่านะหมอนะ หมอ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 อยู่เบ้าจ้าเอ๊ะไม่มีครับไม่มี ไม่รู้แหละ กูไปละ หมอครับ หมอครับ อย่านะครับ กูอืมไข่แล้ว โอเค เออ เออ กูเป็นไทยแล้ว
I'm not giving up on you.
เฮ้ย เฮ้ย ไอหมออย่า ไอหมอ เออ จะสู้เหรอ จะสู้เหรอไป มึงไปเลยนะ ทำไมมึงไม่สู้ตั้งแต่แรกวะ ในเมื่อมึงก็สู้ได้ อุ้ยชิบหาย ไอหมอ ไอหมอ เอ้ย นั่นโดนบีบอัด โอ้โห โอ้โห อุ้ย อุ้ย เอาละมึง เอาละมึง ตายห่านเลยมึงทีเนี้ย เป็นไงหมอ ผมเจ๋งเปล่า โอ้กรรไกรหลงหล่นไปข้างล่างแล้ว แล้วออกทางไหนเนี่ย หายแล้ว ทางนี้ โอเค นี่นี่หว่าฮึบ ขึ้นครับ ขึ้นครับ โอเค โอ้โห แล้วแม่งลิฟต์ติดตรงนี้ พระเจ้าจอร์จ ก็ณจุดนี้ก็จบตรงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ part หน้า See you again yesterday โอ้ยขอละทำใจก่อน เจอปืนครับ